สวัสดีเกสี่ค่ะ เกสี่สวัสดีค่ะคือนี้ข่าวว่างานหลายแท้
เสีย
อันนี้
คือได้ คือได้ข่าวว่างนี้ข่าวว่างานหลายแท้
โอ้ยงานหลายตัวค่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นพอกันวันที่สอง
แพ้วพ้าวตี
บ่สาวน้อยเนี่ยจ้ะ
เอาบ่เป็นแพ้วพ้าวตี
บ่แล้วเนาะมื้ออื่นมากับพ่อเอะเด้มื้ออื่น
เอาตีเอาอีเดจะไปแพ้วพ้าววันซี่ไหน
จ้า อีซี่ปลอม
ตี อีซี่แท้อยู่พี่
อีซี่แท้สิอยู่นี่
เอฟซีแม่ยอดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีแม่โยโกร้อยเอ็ดปากเสียเนาะ ต่อขึ้นโยกกุยเราสู่เหมือนไหมคะอันนี้อ่าต้นฉบับ เจ ซี นะคะที่ก๊อปปี้มาสวัสดีผู้ชมเก้าสิบท่านลุงยอด เริ่มคิดฮอด เจ้า เว้าดีอยู่ดีเด้อ
เป็นเป็นจังไหนมามามาสาวน้อยมื้อนี้
มวนค่ะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มบ่
กูกับตลาดอีปูลูกเอาเอากล้วยมาเรากินกับข้าวเม
<laughs> ใช่มันก็ใช่อย่างนี้แหละ
กินข้าวกับกล้วยพ่อแม่มที่แขกไปถ้ามาเอากล้วยมาเลี้ยงคนกิน แม่ยายหลังอยู่ข้างหลัง แม่ แม่บอกลุงเอะอาจารย์อะไรป้าเจซีค่ะเจซีเลยเจซี คืองูจงอ่านเฮาแท้ว่าซั่นเนาะ
พูดถึง
แม่ยอดคือตาหักแท้นะครับวันที่ห้าผมขอเพลงชีวิตรุ่งโรจน์ให้จบในเด้อครับโอนมาเลยค่ะห้าพันนะคะ
เอามืออื่นมาอยู่น้ำมิลีติเดี๋ยวนี้
บอ
โทษไปล่าทางพุ่นซะไป
ไปไหนเนาะบอกขึ้นมาจำเขามาหรอกเป็นบ้าที สวัสดีค่ะเจสีอันนี้คุณครูนะคะคุณอีคุณสอนเต้นคุณคุณซ้อมอะไรของสาวน้อยนะคะ
ฝาก เอฟ ซี อัน
เจสซี่บอก
เอ่อเพจเจซีเนี่ยเด้อ อืมฝาก เอฟซี
ฝากว่ายัง
ติดตามเมียสมอน้ำเน
อสมอะไรนะ
เพชรบึงกุย
เพชรเอ่อปุ๊กลุกเพชรเบิงกุย
ปุ๊กปุ๊กลูกเพชรบุงปุย โอ้ยหนอพี่น้องล้างล้างเลิกนะครับสวัสดีผู้ชมหนึ่งร้อยท่านนะคะ
ไม่ไปดูนู่นเขากำลัง
อะไร
เดินไปดูโต๊ะแตะโต๊ะแตะกัน
ไม่กล้าอ่ะเผื่อเขาลิขสิทธิ์แกเผื่อแกไม่เอาหรอกกลัว
ไม
เอา
่
อืม
ไม่เกี่ยวมาเดินไปเล่น
แม่คนอำเภอไหนครับอำเภอสุวรรณภูมิ ผมคนอำเภอศรีครับ
คอยกับร้อยเอ็ดคือกันนี่ย่าย
อำเภออย่าง
สีสมเด็จนี่เด้
ดี
หลังไข่พวกเสียกนี่
บ้านอย่างอยู่บ้านอย่างก่อน
มันโพใส
บ้านโพธิ์ใสนะครับพี่น้องครับสาวร้อยเอ็ดหญิงตัวคนเดียว
สาวร้อยเอ็ดคิดแล้วกับคำว่ารัก
ยายปลุกลูกเล่าคิดเจ้าอันขางเนาะเลยกินกล้วยยังว่าอยู่แม่ซีกาทิ้งลูกกับอันแมวสมอบอ
ที่เดิมเด้อ
มาเบาไทยคือแถวสนออะไร
เจอคอยละมืออื่นเต่าหยอง
บ่การอะไรไปทำว่าลิขสิทธิ์นะคะ
ได้ได้คือเก่า
อืมบ่เอาดอกเอาแตะเฮานี่ล่ะ
เอาเถอะ
บ้านไกลกันน้ำข่อยเลยว่าซั่นเนาะบ้านอะไรอ่ะจริงบ้านอะไร
ตัวเองบ้านอะไร
อะไรบ้านอะไรเหลิม แม่ซีเอ่อเหลิม บ้านไกลบักเหลิมมีบ้านไหนสู่ เจอกันคืนนี้แสงทองฟิเลนค่ะกำลังเดินทางนะคะ เกสีมืออื่นมาบอไปค่ะ
คอยอยู่สหักสะขัน
เอี่ยง ทำอะไรครับอย่าฝ่ากมา
เด้อ
เอฟ ซี เกซีขอบคุณมากค่ะ
มาอยู่นี่ ข้อนี้ดังปิ้งปิ้งเนาะสมมุติ
ผมถาน้องหยองกับพ่อเยอยู่นี่เด้อพรุ่งนี้แม่ขึ้นเวทีสาวหน่อยบ่ครับพรุ่งนี้เขาไปแพรวพราวค่ะนี่ค่ะตัวแทนเจซี
ตัวแทน มื้อสิขอหอมน้องเขาจักสองเทีย
ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงนะคะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณดาวนะคะ
ดาวนี่มันแปลว่าหยังย่ายขอยบ่ได้คอยถามเนี่ยทำไม
ดาวขึ้นได้ตังค์ไงถ้าเยอะได้หมื่นดวงก็จะได้สามพันหมื่นละสามพัน
มือละสามพัน
ใช่
เดี๋ยวนี้ได้จักเมื่อจักจักดวงแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้รวมแล้วก็ไม่รู้ มันยังไม่ดูต้องให้เขาดูให้
เท่า
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
เอากูถ่ายคลิปด้วยอาย
เด็กเด็กเดินหลับจักทุ่มจักยามแล้วนี่ตีได้แล้ว
เออไปซื้อก้อยเนื้อแม่เขาไหม
เอา
บ้านขี้เหล็ก
คือบ่หูคือบ่หูจักเวลาเวลาเนี่ยเป็นหยัง
ผัวมาด่าแล้วพี่น้องผัวมาด่าเคซี่แล้ว
เอาก็นั่งถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวจะได้ไปใส่มีผู้ใดบ่สันมาเอาอยู่นี่
แต่สิมันอีหยังมันนั่งอีหยัง
ผัวมาด่าแล้วพี่น้อง
เดือกมันเดือนแล้วเป็นหยังคือบ่กลับ
เออ
ก็ท่าเจ้าเล่นตัว
มาทายังคอยๆบอกว่าให้กลับไปเอาลูกกินนมก่อน
เออ ที่แรกว่าว่ายานเนี่ยที่แรกว่าว่ายานผัวผัวมาคือปีซีรีส์สันดานนี่
เฮ้มันจะทุ่มจักยามแล้วมันตีได้แล้วนี่เฮ้อืมสะบ่สะบ่นี่แหม
เอาคนนี้ก่อนก็สิว่าเฮาอีกล่ะยายสิมึงเอาโลด
อืม ก็จะว่าบ่ถ่าแล้วสันสิเนาะก็จะว่าเห็นเคสตัวมานอนก่อน
เออสิว่าบ่ท่า
มันบ่ดีเด้มื้อนี้
ผัวเพิ่นให้นะครับพี่น้องผัวเพิ่นให้ผัวเกซี่ให้อีห่ามึงประกอบคือชีวิตกูแห้งแต่ผัวกูให้สิล่ะ ว่าแต่ออกจากเชียบ่ได้ได้จมโลด
พี่น้องสิเว้าสู่ฟังพี่น้องทางเพจเจซีเนาะ
เออ เออ
มื้ออื่นตัวแทนบ่ตัวแทนจังไดเพีย
นี่ชุดเก่าไปแล้ว
สุดกะลักไว้แล้ว ว่าสิมาบอกได้ว่าลักลักสุดไม่ยซี นี่มื้ออื่นนี่เต้าหยองสิบ่หลงข่อยเตียว
หลงแท้
ข่อยจังได๋ก็สิแต่งหน้าคือเจ้ายาย
มันจะมาที่ละเอาเอาคิ้วลงอีกเอาตาลงอีก
เอาชีวตาลงอีก
เอาปากโค้งๆ
ข่อยแคบตาจอไปแล้ว
ผัวเล่าตีเมียเมียนผัวเพิ่นครับขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงค่ะขอบคุณนะครับภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
วิกเรียบัดนี้ โอ้สวัสดีภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ออก
เบ ลอะไรนี่เบลพิชภาเหรอ ผัวเล่าตีเมียเมียน ขอบคุณดาวนะคะขอบคุณผู้ชม ร้อยสามสิบท่านไม่กล้าเดินไปหน้าเวทีกลัวเขาจับลิขสิทธิ์
ไปโล ได้มาเป็นหยัง
เพื่อสิว่าบอก
พอสิใส่ได้บ่ล่ะยายนี่
กูใหญ่กว่ามึงอีสันดาน ไม่กล้าอยากไปอยู่ตรงบ่กล้าอยากว่า
ไปได้เพิ่น
ไม่ไม่เอาเขาให้ไปทายศิลปินเพิ่งห้าเพิ่นลิขสิทธิ์ตอนนี้กูยังกูยังเสือบอกถึงบ่กล้าลงเลยนี่
เดี๋ยวไปสิเป็นหยัง
คักดอกเมีย
ตาข่อยก็สิทายเจ้าคือกันตัว
คิดฮอดเจซีคือบ่เห็น หน้าผู้ชาย
เพิ่นอยากเห็นหน้าเจ้า
บ่จับบ่จับว่าซั่นเนาะอันนี้ได้เจซีแหม ไปไปว่าซั่นเนาะ
พี่น้องเอ้ยนี่ลากฮอดสุดไว้พี่น้อง
เอา มึงสาดสาดเอาไปนี่เด้อสาดกูสิมาใส่อยู่
ศาสตร์ไทย
สาดมึง
พื้นไหน
นี่ดิ กูก็สิรักเอาอยู่มึงมึงบ่ลุกไปจังเที่ยเนาะ
เอาไว้ยังสี่แม่คนก็เอาไว้ยังสี่มันก็สิลา
คันมึงคันมึงมันได้อยู่ว่าซั่น
เอาวันที่สิบสองนี่
อยากดูอะไร อยากดูหน้าเขาเหรอ
วันที่สิบสองหม่องเก้านี่เห็นบ่
แมน
เออเขาสิอัน ปูไว้ทา
สิบสามกูอยู่ไสวะโอ้สิบสามกูหยุดโอ้ยดิ
เนี่ย เออนอนดีเลย
บ่บ่
ซอยจุ
บ่บ่กูนอนบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
มากหลายเกซี่ขอบคุณมากนะคะวันนี้นี่ก็ยังมัดจุกนะคะยังยังไม่ได้แก้เลย เอ็มออนอยู่ไหนเอ็มเอ็มออนนอนอยู่ไสเอ็มออนไปกับเกน้อยแล้วครับเขาบอลองเพลงใดอยู่ใช่ไหม
ได้ก็ทายได้
จักจะว่าประชุมอันหัวหน้าโจว่าไผสิมาทายหลังเวทียังต้องขออนุญาตประมาณนี้กูเลยบ่กล้า
โอ้พอได้มากกว่าไทยเหมือด
แม่ซีสอง น้องเบลไม่นอนเหรอไม่ง่วงเหรอน้องเบล
อันกินแล้วก็เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าไปหาเก็บเอาของเด้อ ไปเล่นเฮ็ดหัวอยู่หัน
มารอเถอะแม่
แต่ละดวงเป็นอย่างคือบ่
เออเจสี่ชุดเหลืองมาคืองัวหน่อยเถอะ
อ๋อ
อีห่ามึง
คนสิกินข้าวกินน้ำสิคือคือมามาเลี้ยงมาเกี่ยวกัน
นั่น
เพิ่นถ่ายคลิปอยู่สิมาดันหน้าให้เฮ็ดหยังมันออกคลิปเขาเจ้า
หัวด้าแล้วค่ะ หัวด้าแล้ว
ยิบผู้ใดหรอ
อย่าอายคนมาเพิ่นได้ยินเบิดซุคนน่ะ
เออเอา หักหน้าเมียขนาดนกกดแล้วบ่นี่
จะเฝ้าจมให้เพิ่นถ่ายคลิปแล้วล่ะจังจม
รบกวนช่วยหน่อยได้ไหมครับ รดน้ำดำหัวติดต่อที่บ้านผมขอยืมเงินแปดสิบบาทอีหยัง รายการยืมเงินก็มีติรู้ออกแปดสิบบาทอีหยังเนาะจ้า
เอามาเลขบัญชีมาข้อยสิโอนให้
อีหยังนี่ ขออนุญาตครับอะไร มักเมซี่แห้งอ๋อ
มาเลิกกินเขาด้วยไป
ดาบอ่า
มาเลิกไอ้ไม่กินเขา
เจอกันบ้านแสงทองพรุ่งนี้นะครับคิดฮอดเจซี
ไอ้ไม่กินเขาเนี่ย
จ้าโอ้ย กูเป็นตะตบปากผัวมึงแต่อ้ายมาสั่น
โอ้ยแม่ที่หำใหญ่
เอามึงอ่านที่อะไรแปดสิบบาทมึงเปิดมานู่นอย่างแปดสิบบาท
โอ้ยมันมีจังสี่ล่ะ เอาหมายเลขบัญชีเฮาเฮาโอนซอยแปดสิบบาท มีหมด
ผมจะโอนคืนให้อ่าช่วยหน่อยได้ไหมครับ ใหญ่อย่าผัดโอ้ยไม่มีเงินหรอกครับถ้าจะมาเอามาเอาที่ห้องเลย
เอิ้นแม่ป้าสันตัวจะไปเอิ้นแล้วอาย
หจกไก่ตุ้งเพชรลำนูนนะครับท่านนอนติเมียเพิ่งเลิกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงป้าป้า
เลี้ยว
ไปถ่ายสิบัด
เอ้ากูสิเมียกูสิปิดไล่แล้ว
นี่ขอยถ่ายเจ้าเนี่ยมีจักสิบสี่นาทีนำแม่บัด
กันยังไปทายพูดเดี๋ยวบอกขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับ กาญจนาพรมเสมอนะครับ
ปาด
ใครส่งดาวมาแล้วจะจะเดี๋ยวจะให้หอมแก้ม
โอ้ยข้อยว่าสิส่งก็บ่ส่งมันฮ้อนดอก
นอนกับปุ๊กลุกเช้าค่อยกลับจ้าโอ้ยไม่เก่าหรอกค่ะกลัวมันอำ
อืม
เกสีล้างหน้า
เมื่อใดสิล้างหน้า
ไม่ใช่ล้างหน้านะ
เมื่อ เมื่อใดล่ะสิล้างหน้าปุ๊กโลกซั่นดอก
โอ้ย สวัสดีครับหัวหน้ามากวงศิลป์งานหลายผักพรเด้อครับพอซีมาก กูสิสีกปากไม่ได้มาก ลูกกับลูกเด้อหัวหน้ามากวงศิลป์นะมึง นี่นี่กูสิไปแท่นเมียนี่โอ้ย แม่แม่ไม่ค่อยนอนก่อนเดินทาง จะให้นอนกับเบลเหรอ ไม่เอาดีกว่าไผ่จมบอกเจซี่สิงร่างเด้อนี่ค่ะเจซี่ค่ะ โอ้ยเฮาละปะเนี่ย มันมันมันมะนาวอ่อน
โอเลโคเล
มันกระทายควบคุมกันเลยแหม
เนาะ ทายสารกันเล่นบ่
เออไม่เป็นไรล่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องปุ๊คลุ๊กลำโอ้
ช่วยหน่อย ได้ไหมครับ
ไม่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 
ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีตังค์เหมือนกันทำไมต้องมาขอเงินกันช่วงน้ำท่วมด้วย
เออเออเออ
ตัวเองไม่ได้อะไรอะไรนะ
บ้านเจ้าก็น้ำท่วมดิยาย
โอ้ย หันบ้านกูถ่วมบ้านกูก็ตายเบิดตัวสีสมเด็จน่ะ
มื้อเช้าเมียข่อยโทรมาก็ว่าท่วมอยู่เด้
ยังมาถ่วมบ้านกูนั่น
ใครแหน่มันเราไปปิดกอกท่านมันเลยมาท่วมไหล
โอ้ย คนละถ่วมอีสันดานเลยเนาะ เกสีน่ารักคนร้อยเอ็ดน่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
บ้านเจ้าน้ำท่วมเฮ็ดจังไดมันยังสิเศร้าท่วม
เนี่ยก่อน
บ้านเจ้าคันสมมุติว่าน้ำท่วมเฮ็ดจังไดสิเศร้าท่วม
สู้บอกแล้ว
สูบออก
เออ
โอ้สิไปสูบเฮ็ดหยังเขาบ่ให้สูบ
เฮ็ดอะไรสั่น
นั่งสวดมนต์ตัวแม่
โอ้ยกูบ่เกี่ยวเด้อ โอ้ยเพจก็ปิวซะเนาะ
<laughs>
ไม่ได้ว่าให้ป้าป่านะป้าป่าอย่าวีนนะเพิ่งโดนเพิ่งเพิ่งอ่าเพิ่งเลิกบล็อกได้สองวันหนึ่งนะไม่อย่าหาเรื่องให้กูนะอีสันดาน
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแก่งมาแล้วแมวล่าแมวล่า
อืมไม่เอาล่ะมาเร็ว อันนี้สวัสดีเกซี่นี่อันนี้เกซี่ของปลอมเนอะนี่อันนี้เกซี่ของปลอมอันนี้เกซี่ของแท้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ อะไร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 สดเหรอ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเขาว่าเกสีอะไร
เออเรากำลัง
รักหลับเต้าหยองอะใคร
เรากำลังเออทายทางเพจ
ได้ยินข่าวว่าเกสีรักหลับเต้าหยอง ทำไมรู้คะ โทรแล้วครับไม่เห็นมาเลยเอา
เราสมอมักสุดเกซี่มาแล้วสุดนึงสีแดง เป็นไง มา
น้ำดื่ม ลำเพลิน
น้ำดื่มน้ำดื่มลำเพลิน
น้ำดื่มลำเพลินค่ะ
อยากสิถามเมซี่ว่ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออเป็นจังไดการอยู่การกินย่าย
บอดีปันไหน
เอาจังไดยังวางสั่น
พี่บอกให้แขกแม่กินข้าวกับกล้วย
เอามันเสียบมันหวานดีได้ล่ะ
เดี๋ยวมึงไปบ้านกูก่อน กูสิเฮ็ดกินกับบักทั่วดินนี่มึง
มาห่อนแมวสมอกินข้าวกับกล้วยก็เลยส่วนเมซี่กินข้าวกับกล้วย โอ้
บ้าบอคอแตก
เออ
คนที่อะไรข้าวกับอากับกล้วย เจอกันบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับกำลังจะเดินทางไปบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ
เอาเดี๋ยวสิซื้อ
แต่ไม่รู้ว่าจะนอนไหนนะคะ
สิซื้อซีนมาซอยจุอยู่แหม่
ไม่กินไม่กิน
นอนมื้ออื่นตื่นขึ้นยังเดินทางแต่เช้าก็ได้ตัวเดี๋ยวนี้
อุ้ยกูกูเป็นคนนอนสายแล้วก่อน
พัดลมไผล่ะนั่น
ของของบัตร
ของวัดเฮือนของอยู่นี่
โอ้ยอยู่นี่เขาประกาศใส่พัดลมดอกบัตรดูเช้าหน่อยนั่น งานเยอะเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะคะอันนี้
ครับที่รัก
เจสี่
ช่วยหน่อยครับช่วยไม่ได้ครับ
ระเบียบ ระเบียบวัฒนศิลป์
ขอปฏิเสธนะ
แม่อสมอแต่งหน้าว่าคือปานใดแต่ว่ามื้ออื่นนี่เดี๋ยวเป๊ะกว่านี้เนาะค่ะเนาะ
ชักหน่อยแม่ช่วยหน่อยแม่ อะไรอ่ะ หัวบ่คืน บ่นอนครับตีแม่มื้ออื่นค่อยไป
เออนอนซามื้อจังกลับ
<coughs> ไม่ เออโอ้ยตีไฟดูด
ไม่หยังละบัดนี้
อันนี้ตีแขนของไฟดูดกู
<laughs> วันที่สิบสองยังกินไหมอยากกินหยังกับโทรบอกเขาเออจะกินแก้วเจ้ากินง่วงมาเฮ้อ ก็จะเอาแก้วห่อนมาไว้ท่า
กูกินฮอดหมา ลิงกูก็กิน
<laughs> นี่ไง
กับแก่กูก็กิน
เจ้าคือมาเห็นมันยังแหลมสันนี่
โอ้ย ไม่ใช่หยาบ
เออแล้วจะเอาแก้วห่อนไว้ท่าเขาก็ลวกที่นี่แล้วเนาะ
พวกชักกระโดดกูก็กิน
ว่ากินหยัง
กบอึ้งถึงกูกิน เอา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 ถุงเนอะ
เออ
บอกบอกบอกเอาน้ำเอาถุง ซักกระโดดกินอยู่ซักพวกซักกระโดดพวกจิงโจ้
อืม
จิงโจ้พวกอะไรอ่ะ พวกแมวน้ำบางทีกิน รักกูรักอย่างอีเนาะบัดนี้ ใส่ถุงใส่ไทยไปเถอะ
เก็บของกินเมียบ้านเราพี่น้องคะ
เอาไม่อยากไปส่งกูตี
ฮะ
ไม่อยากไปส่งกูบ่
เขาให้เขาไปส่งอัน แม่ป้าก่อนเด้อ
ไปลงไผอีก
ส่งหน้าห้านนี่แล้วเนาะ
โอ้ยเขาไปได้เถอะ ปาว่าปานมาเบี้ยมางามได้เถอะ
ผู้ใต้หลายได้อยู่นะฮะ
นั่นแหละ
เอาหลายไปเป็นหยังเขาก็ไม่ได้เป็นน้องภาษาเนาะเขาก็ไปส่ง
เขาไปไปสี่ขนู
ก็บ่อยากให้ใกล้ไหม
ฮะ
กับหวงก็บ่อยากให้ไปใกล้
โอ้
อืม
จะมาวิ่นเถอะ
หลายข้าวแต่ว่าขันให้เขาเมื่อก่อน ซุ่มผู้ใต้ซุ่ม ทีมงานผู้ใต้
ผัวจมค่ะผัวหึงหลาย
เนี่ยผู้รอๆไม่ได้ผู้หนาตาดีเขากับหวงตัว
หนีแม่
ถึงแม่แล้ว
เนี่ยข่อยผู้งามปานนี้เนาะ
โอ้ โอ้เท่าเท่าเราไปส่งเชิญกัน
เมซี่พาเต้าหยองไปเสียงทองฟิเลนนั่นเนี่ยของเต้าหยองเป็นวันที่เก้านะคะคือเอาพัดลมกับมันกูน้ำหนึ่งศาสตร์นั่น
ศาสตร์ก็มาไว้นี่แล้วสิปูไอ้ทา
เอา มือกูเสียนางใส่กูสิกูยืนห้องเกือบนางตี
เอามันเพิ่นมันไม่ศาสตร์สิ
เออมาหมดเลย
เดี๋ยวเขาไปส่งซุปสตาร์ก่อนค่ะ
งานหลายค่ะขนาดเอาไหนว่านอนแล้วไม่นางเมียน้อยทำไมไม่นอน
เอา เราไปส่งเพิ่นจะเข้าก่อน
นี่ครับพี่น้องกำลังคุยกับสร้างผัว
เวลาหานาที
โอ้ย ตั้งยางกับมดถ้าหาหน้าที่นั่นก็มืนตมเนี่ยก็ยี่สิบแล้ว
กับเฝ้าไปที่แหละกับเฝ้าย่างที่แหละ
พาราเมียเพงามเนาะโอ้ยกูสะออน เดี๋ยวบางหนากูกันปลาบูหนึ่งบ่สุก
อย่าให้หูนะอย่าให้หูนะ
โอ้
อย่าให้ได้ยินนะอย่าให้หูนะ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวบางเดี๋ยวบางหนาเมียกัน
บ่ปล่อยไว้นะ
เอาแต่ขึ้นยางมาตั้งนั่นเมีย
เอา มันบรมเม
ต้มนี่เมีย
เสีย
โอ้ยสุกกะยาห้องไรพอ
ผู้ใด
โอ้เฉีย
ฉัน ฉันเงือด ฮอดเขาฉันคิดฮอดเขา โอ้ยสวรรค์ความรักเนาะ
ด่าเฉียดพี่น้อง
หลงรักคนมีแฟนโอ้ยหามึงบอกสิมาตายมาตายบัดจบขีดตมเต็มตีนกูอยู่ อีเป็ดตลกมึงเอ้ย หลังจากเลิกงานนะคะ
ข้าปล่อยข้าไกล
เราก็จะเราจะขโมยแอบถ่ายนะคะ
อันนี้เราจะไปส่ง
เราแอบถ่ายนะคะเยสี่มาส่งขึ้นรถนะคะวันนี้ มามา
อันนี้ก็คือเป็นเต็นท์ฝนนะคะ
เราจะไม่
ตกมา
เรา มาร์กไง ยูใส่ ยูสาวหน่อยเดินทางปลอดภัยนะครับครับน้องเบลนี่ครับแล้วก็มาแอบถ่ายนะครับว่าเขาใหญ่หัวหน้าโจหูเด้อเพิ่นสิจับลิขสิทธิ์เฮาเขาอยากไปเฮาต้องเบาเด้อให้ถ่ายเบิ่งซื่อ นี่นะคะ ค่อยๆนะคะจะปากด้วยหัวหน้าโจสิบาของ นี่กำลังเก็บของนะคะ ดูได้ไหมนี่
อะไรคะ สีกำลัง
กำลังกลับกล้องนะคะ นี่นะคะเขามา เขามาส่งนะคะ
ใครคะ
เจซีมาส่งค่ะ
เคซีมาส่ง
นี่กำลังเก็บของกันนะคะ เก็บของแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวหน้าเสียดายป่ะนี่ เอา ให้แป้มฉันนี่สวัสดีค่ะอันนี้
เจโอ้เจซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใครจะไป
เอานี่ตัวเจซี
ไอ้เจซีเจซี
พี่เมย์
อันนี้เจซี
พี่เมย์ เห็นว่าเกซี่เมย์
คนละคนละคนละ
เอาบ่เอาเจซี
นะพี่ไปเกซี่เมย์
นี่แม่เจซีอยู่พี่
มีไหมเจซีเบีย
นี่เจซีอยู่นี่เราแต่งหน้านี่
ไปเอาไม่ข่อยได้ด่วน เกซี่พุ่นสายด่วนแล้ว
เนี่ยเนี่ยคนละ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 คน
สวัสดีครับเจซีครับ
สวัสดีครับครับผมครับผม
เออเกซี่ตาเจซี่ค่ะ
ไม่แม่นเจซีตัวนี้อันนี้เจซีก๊อปอันนี้เจซีก๊อปปี้
ตัวจริง
ตัวจริงวะ
อันนั้นตัวปลอมนั่น
นี่ตัวปลอม
อันนี้ตัวจริง
มามา
เป็นยูทูบเบอร์
ไม่ใช่อันนี้ รักแม่ตลอดครับขอบคุณครับเรากำลังแอบถ่ายนะคะ คือ จะปากด้วยหัวหน้าหัวหน้าอีหยังหัวหน้าอยู่
ฮะ
ผู้ใดมาซื้อมากระจัดได้ว่าใครพี่น้อง